สวัสดีครับ วันนี้ Architect ภูธรมาพบกันอีกครั้งสำหรับการสร้าง Template และ family REVIT เพื่อการเขียนแบบ EP5 นะครับ เป็นการสร้าง View Template สำหรับแปลนฝ้าเพดานนะครับผม โอเค เราก็ไปดูกันนะครับ แปลนฝ้าเพดานเนี่ย บางครั้งเนี่ยในแบบบางชุดเนี่ยที่เป็นอาคารขนาดเล็กเนี่ยเราอาจจะ ไม่ได้เขียนแปลนฝ้าเพดานนะครับ แต่ในกรณีของ <coughs> อาคารที่มีลักษณะซับซ้อนหรืออาคารขนาดใหญ่นะครับ หรือว่ามันอาจจะ กลัวว่ามีความสับสนทางด้าน รูปแบบทางด้านวัสดุนะครับผมเขาก็จะมีแปลนฝ้าเพดานมาด้วยนะครับผมแล้วก็แปลนฝ้าเพดานเนี่ยมีความสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือบางทีเขาต้องไปจัดโครง C-line ของโครงฝ้านะครับ เพื่อไม่ให้ตรงกับตำแหน่งดวงโคมนะครับ ซึ่งไอเนี้ยมันเป็นเทคนิคของแต่ละท่าน ผมคงไม่อธิบาย แบบให้ลึกซึ้งนะครับเพราะว่าท่านที่เข้าใจทำงานหน้างานก็จะมีความเข้าใจนะครับส่วนท่านที่ทำอาคารขนาดเล็ก หรือว่าไม่เคยได้ทำงาน ที่มีความซับซ้อนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับ <coughs> แต่ว่าถ้าเกิดท่านทำไปเรื่อยๆผมคิดว่าเดี๋ยวท่านก็น่าจะเจอปัญหาพวกนี้เองครับผม โอเค คราวนี้เรามาดูเรื่องของเราดีกว่านะครับ ก็คือเรื่องสร้าง View Template นะครับ เราเคยสร้าง View แปลนฝ้าเพดานชั้น 1 และแปลนฝ้าเพดานชั้น 2 นะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปสร้าง <coughs> View Template ของแปลนฝ้าเพดานนะครับ โดยจะไปทำที่ชั้น 1 นะครับผม เราเข้าไปเลยครับ ฝ้าเข้าไปนะครับ แป๊บ แปลนฝ้าเพดานนะ เราอยากจะให้เขาเห็นอะไรบ้างนะครับ แปลนฝ้าเพดานเนี่ย เราอยากให้เห็นรูปด้านไหม เราอยากให้เห็นเนี่ยสัญลักษณ์รูป เราอยากจะให้เห็นสัญลักษณ์รูปตัดหรือเปล่านะครับ คือในมุมมองผมเนี่ย ผมคิดว่าสัญลักษณ์รูปตัดเนี่ยยังคงมีความจำเป็น ที่จะต้องให้เห็นนะครับ ส่วนรูปด้านเนี่ย ผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องให้เห็นนะครับผม โอเค นี่ก็จะเห็นภาพนะครับ คือ ในตัว โมเดลเนี่ย ในแปลนฝ้าเพดานเนี่ย มันจะมีแสดงตำแหน่งโครง C-line นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านดูนะครับ ตำแหน่งดวงโคม ไปติดอยู่ที่ โครง C-line ท่านคิดดูมันต้องตัดทั้งเหมือนกับโคมชุดนี้นะครับ ตัดทั้งโครงหลัก โครงเสริมนะครับ แล้วคิดว่าการรับน้ำหนักของ โครง C-line เนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะ เหมือนกับตัวเนี้ยตัด ตรงกับโครง C-line แนวนี้นะครับ ก็เนี่ยตัด 3 ช่วงนะครับ ตัด 3.4 จุดนะครับ ความแข็งแรงของเส้นนี้เนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยครับผม นะครับ ดังนั้นเลยเขาให้มีการวางแผนแต่ว่า คลิปที่ผมทำก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการแสดงแนวทางการเขียนนะไม่ได้แสดงรายละเอียดในเรื่องปัญหาหน้างานนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราก็คือ แปลนฝ้าเพดานเนี่ยนะครับ ในมุมมองผมคิดว่าจะเอา อ้างอิงตามแปลนสถาปัตย์ทั่วไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะไม่มีมุมมอง รูปด้านสัญลักษณ์รูปด้านชุดนี้นะครับผม เราก็อาจจะไปที่Property นะครับ Identity Data นะครับ แล้วก็ View Template ไปที่กดที่นั้นนี่ครับผม ก็อาจจะ View Type Filter นะครับ ไปที่ All เลยครับ แล้วก็ไปที่ Art Plan ครับ Art Plan เนี่ยให้มา Apply ก่อนนะครับ Apply ฟึบ Apply แล้ว คือแปลนฝ้าเพดานเนี่ย ผมคิดว่าควรให้เป็นสเกลเดียวกับ แปลนทั่วไปนะครับ ดังนั้นเราก็ View Scale เนี่ย เราก็ยังคง include นะครับ ให้มันอยู่สเกลเดียวกันนะครับ รูปตัดเราก็ยังคงอยากให้มันมีนะครับ ก็ขาดแต่ที่รูปด้านที่ว่าแตกต่างกันเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องรูปด้านนะครับ รูปด้านเนี่ย สัญลักษณ์รูปด้าน เดี๋ยวก็จะมาสร้างวิวก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ เรายังไม่มีสร้าง View Template ของงานฝ้าเพดานนะครับ แต่ว่าเราปรับ view เรามาปรับ view ของแปลนฝ้าเพดานเนี่ยให้เหมือนกับอ้างอิงตาม View Template ของ Art Plan แล้วนะครับผม เราก็ Apply เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ขั้นต่อไปเนี่ยให้ไปที่ Show View Show View ตรงนี้ให้กดติ๊กถูกเลยครับ คราวนี้ก็จะขึ้นแปลน ต่างๆ ที่ว่ามันอยู่ในหมวด View Type Filter นะครับ ซึ่ง View Type Filter เราอาจจะปรับใหม่เป็นอ๋อตัวนี้ครับ แต่ว่าให้มีกด Show View ค้างไว้ด้วยนะครับ มันก็จะมี ตอนนี้เราจะอ้างอิงตามแปลนฝ้าเพดานชั้นหนึ่งนะ เพราะว่าเราได้จัดวิวไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม แล้วก็คลิกที่แปลนฝ้าเพดานชั้นหนึ่งแล้วมา Duplicate มันใหม่ครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อมันไปครับ ว่าเราอยากให้ชื่ออะไรนะครับ ก็จะเป็น Art Ceiling นะครับ แปลนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ข้อเสียของในการทำพวกนี้นะครับ ไอวิวพวกเนี้ยเราไม่สามารถลบได้ มันแปลกมากเลยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไม หรือว่าท่านอยากเอาวิวของที่มันมีอยู่ในตัวระบบมาแล้วเนี่ย <coughs> เอามาดัดแปลง อีกครั้งก็ได้นะครับ จะได้ไม่มีรายการแบบ ไม่มี View Template ให้มันยืดเยื้อมากเกินไปนะครับ โอเค เราก็ได้ Arch Ceiling 8 เรียบร้อยนะครับ ก็ Apply ครับ โอเคนะครับแล้วก็ เราทำ View Template เรียบร้อยนะครับ เราลองไปทดสอบที่แปลนฝ้าเพดานชั้น 2 ดูนะครับ แปลนฝ้าเพดานชั้น 2 โอเค ยังเห็นพวกท่อ เห็นพวกอะไรพวกนี้แล้วโหมดนี้ยังเป็นโหมดหยาบอยู่นะครับ เป็นโหมด gloss ตัวนี้นะครับผม เราก็ไปที่ property เหมือนเดิมครับ identity data แล้วก็ view template นะครับ เราไปที่นั้นนะครับ เราไปเรียก arch ceiling plan นะครับผม โอเค ผ่านนะครับ เราโอเค อ๋อข้อเสียของเขาคือจะไม่เห็นดวงโคม แต่ว่า แปลนฝ้าเพดานชุดนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะให้เห็นดวงโคมอยู่แล้วก็ไม่มีประเด็นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ติดปัญหาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เห็นปัญหาแล้ว <coughs> ตอนนี้ตำแหน่งห้องน้ำมันไม่เห็นแปลนฝ้าเพดาน แสดงว่า view range เนี่ยมันจัดไม่ดีพอนะครับ view range มันจัดไม่ดีพอ ถ้างั้นเดี๋ยวแปลนฝ้าเพดานเนี่ยผมจะขอไปปลด view range มันด้วยนะครับ ดังนั้นก็ขออนุญาตไปที่ Arch Ceiling Plan ตัวนี้นะครับผม เราไปที่ View Range นะครับ View Range ตัวนี้นะครับ ผมไม่อยากให้ปรับเพราะว่าบางทีระดับความน่าจะเป็นเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ ผมก็ขอไปปลด include ในส่วนของ View Range ออกครับ Apply ครับ โอเคนะครับ พอเราปรับกด include ในหน้า View Range ออกแล้วเนี่ยปุ๊บ เราจะปรับ View Range ใหม่ก็พิมพ์ VR ครับ ตอนนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ <coughs> โอเค ตอนนี้cut plan เนี่ยมันสูง 2.3 แสดงว่าแปลนไอ้ฝ้าเพดานชุดนี้มันน่าจะสูงประมาณที่ สูงไม่เกิน 2.3 ครับเลยทำให้ไม่เห็นฝ้าเพดานชุดนี้นะครับผมก็ ถ้าปกติcut plan เนี่ยควรจะอยู่สักประมาณสักเมตร 20นะครับ 1.2 นะครับ Apply นะครับ โอเคมันกันนี้ก็จะได้เห็นประตูเห็นหน้าต่างอะไรด้วยนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับอันนี้เดี๋ยวกลับไปดูแปลน ฝ้าเพดานชั้นหนึ่งมันก็เจอปัญหาเดียวกัน อาจต้องขอปรับ view range พิมพ์ VR เหมือนเดิมครับ VR ปั๊บอันนี้จาก 2.3 เหลือ 1.2 นะครับ บางครั้งอาจจะไม่ใช่ 1.2 นะอาจจะเป็นระดับช่วงระดับอื่นๆนะครับ ก็ผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมตรง View Range เนี่ยครับ เราไปดูที่หน้า Property นะครับ แล้ว View Range นะครับ ไปที่ Edit นะครับ แล้วในการปรับมันเนี่ย <coughs> จะมีตรงนี้ปุ่มโชว์นะครับ ก็จะมีคำอธิบาย ลักษณะของมุมมองของ View Range นะครับผม ก็ <coughs> ส่วนที่1นะครับ Primary Range Top นะครับ ก็คือตัวอ้างอิงสูงสุดนะครับ แล้วก็ Primary Range Cut Plan ก็คือตัวที่เราจะให้เห็นเป็นแนวตัดอ้างอิงนะครับผม แล้วก็ Primary Range Bottom ก็คือ <coughs> ตัวล่างที่จะมองเห็นนะครับ ตัวของพวกนี้นะครับกับของแปลนนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ อาจจะมีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ โอเค apply โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็สร้าง View Template สำหรับงานฝ้าเพดานเรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับผมก็โปรดติดตามใน EP ต่อไปกันนะครับผม ขอบคุณครับ